ลุยต่อ อ่ามาถึงบอส monster ของเมืองแรกนะครับ อ่า นี่ครับ ศัตรูตีเราก็โดนไฟเผานะ ตึง อ่ามันจะวิ่งมาแล้ว อ่าเสร็จแล้วเราก็ จับครับผม เห็นไหมมันตีแรงนะ วิธีก็คือตีแล้วก็วิ่งออกมาก่อน อ่าให้เรารีเลือดก่อนครับ พอเรารีเลือดแล้วเราค่อยกลับไปตีมันใหม่ โอ้ยาหมด ลืมซื้อ เฮ้ย มียา โดนทีเดียวนี้น่า น่าจะบินแล้วนะ แต่ถ้ามันกลับไปใหม่เลือดมันเต็มเหมือนเดิมนะ อืมตีหนึ่งทีวิ่ง เฮ้ย เอายึกยักยึกยักอ่ะ ตบมันก่อน ตบอีกทีนึงเอ้า แม่ลืมซื้อยานะ ไม่งั้นก็ยืนชนไปละ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย ออร่าที่เป็นรอบตัวกลมๆอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ยโดนจับ โล่ไฟ โอ้มันขว้างระเบิดพิษนะ ปาแหจับได้ด้วย
You can't carry any more.
เฮ้ย กระเป๋าเต็มเก็บของไม่ได้แล้ว เฮ้ยใครยิง อือหือ skill แรงนะ เรียบร้อย ลงไปนอนกองนะ ไปกันต่อครับผม ของฟ้านี้ดีอยู่นะครับเนี่ย โอ้ damage แรงมากนะ เจ้ายักษ์ถือค้อนหินนะ ไซคอบนะ อ่า Monster Quest วิ่งไปแล้วนะครับ นะเราเข้าใกล้ปุ๊บมันก็วิ่งหนีเลยนะ วิ่งไวจริงๆนะสุดทางมาแล้วครับเลยนะ บ้านก็โดนไฟไหม้หมด นี่ไอ้เจ้าตัวการอยู่นี่ มันปาลูกบอลพิษเราต้องวิ่งหนีก่อน เพราะเลือดเรามันจะลดเรื่อยๆนะครับ เขาจะให้มาตี monster ที่อยู่ในถ้ำนี้นะ อ่า อันนี้จะเป็น monster quest นะ เข้าไปเลย โอ้ย มีทั้งสามตัวฮะอ๋อ โดน skill อ่า เสร็จไปสอง เรียบร้อย เขาขัง monster ไว้ข้างในนะครับ เราต้องช่วยเขากำจัดก่อนนะครับ โอ้ย มันดูดเลือดเราด้วย โอ้ ตีแรงมาก อืม มีปาระเบิดพิษด้วยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม เว้นระยะ เรียบร้อย อืม เออ เมื่อกี้ติดบั๊ก ตบตบ นี่มันเรียกลูกน้อง ลูกน้องมันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ แต่ทำให้เราติดสโลว์ด้วยนะ เรียบร้อย อ่า เป็นถ้ำแมงมุมนะ อืม เรียบร้อย จบไปอีกหนึ่ง quest อ่า ถึงห้องบอสแล้วนะ นะ แต่ว่าตัวบอสเนี่ย เราจะยืนตีมันเดี่ยวๆไม่ได้นะครับ เราต้องวิ่งตีเอาก่อน เพราะมันตีค่อนข้างแรงนะ และยิ่งถ้าเกิดว่าเราโดนมันตีเนี่ย มันจะมี stack ของ skill ดาบด้วยนะครับ <laughs> เรียบร้อย ถ้าเราจะตีบอสได้นี่เราต้องทำลายรูปปั้นทั้งสี่ก่อน รูปปั้นตีค่อนข้างแรง แล้วตัวผมบางด้วย อ่า อันนี้คือบอสที่เราเห็นจาก ตอนเริ่มเกมนะ โอ้ โดนสตัน เรียบร้อย